ซีรีส์คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากนะครับในวันนี้นะครับเรามาอยู่ในหัวข้อ topic ฝากเงิน สองแสน บาทนะครับกับเงินฝากออมทรัพย์ครบรอบ เจ็ดสิบ ปีธกสนะครับฉลอง เจ็ดสิบ ปีให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับได้ดอกเบี้ยกี่บาทคลิปนี้มีคำตอบกันครับตอนนี้ยังเปิดให้ฝากเงินอยู่นะเพราะฉะนั้นใครสนใจดอกเบี้ยสูงนะครับลองไปฝากดูหรืออยากจะสอบถามผมนะครับก็ถามกันเข้ามาได้เลยเดี๋ยวจะคำนวณให้นะว่าจะได้ดอกเบี้ยโดยประมาณเท่าไหร่นะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องทราบกันก่อนว่าวิธีการคำนวณนะครับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากคำนวณอย่างไรนะครับเราดูผ่านตัวอย่างได้นะ วิธีการคำนวณนะครับใช้นะเงินฝากคูณ อัตราดอกเบี้ยนะครับและก็คูณวงเล็บเปิดจำนวนวันที่ฝากหารด้วยสามร้อยหกสิบห้าวันวงเล็บปิดนะครับถามว่าทำไม ถึงต้องคูณจำนวนวันที่ฝากด้วยนะครับคือบางครั้งเนี่ยเราฝากไม่เต็มปีหรอกนะครับเราฝากหกเดือนเราฝากเก้าเดือนบ้างนะครับเราก็ต้องดูก่อนว่าเก้าเดือนมันมีจำนวนกี่วันนะครับเราจะได้ใส่ไปจะ ได้คิดอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ถูกต้องนั่นเอง ตัวอย่างนะครับ สองแสน บาทคูณอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คูณวงเล็บสามร้อยหกสิบห้าหารสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับเท่ากับสองร้อยบาทนะครับได้รับดอกเบี้ยสองร้อยบาทนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกกันว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยคิดเป็นรายวันนะครับเพราะนั้นเราต้องรู้กันก่อนว่าในแต่ละเดือนมีกี่วันนะครับ เดือนอื่นๆนะครับทุกๆเดือนเนี่ยเหมือนกันหมดเลยยกเว้นเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งสี่ปีจะมียี่สิบเก้าวันนั่นเองนะครับทำให้บางปีมีสามร้อยหกสิบหกวันไม่ใช่สามร้อยหกสิบห้าวันเสมอไปนะครับเพราะนั้นต้องดูให้ดีมันจะเป็นเฉพาะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยแหละนะครับเดือนอื่นๆเนี่ยเท่ากันหมดแหละนะครับดูให้ดีนะเดี๋ยวเราจะใช้ตัวเลขนะครับของจำนวนวันเนี่ยไปใช้ในการคิด คำนวณอัตราดอกเบี้ยด้วย ธนาคารอาคารสงเคราะห์มอบดอกเบี้ยเงินฝากสูงนะครับกับเงินฝากออมทรัพย์ครบรอบเจ็ดสิบปีธอสนะครับกับดอกเบี้ยสูงสุดถึง เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเทียบเท่าเงินฝากประจำ สองจุดแปดหก ถึง สองจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับโดย คิดตั้งแต่วันที่เริ่มเปิดบัญชีนะครับอัตราดอกเบี้ยเป็น step rate นะครับเป็นขั้นบันไดไปนะครับเดี๋ยวเราไปคำนวณ กันว่า ได้รับดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับโดยเริ่มฝากขั้นต่ำเพียง หนึ่งหมื่น บาทนะครับรับดอกเบี้ยแบบรายเดือนบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝากนั่นเองนะครับรับเปิดบัญชีทุกสาขาทั่วประเทศคำนวณดอกเบี้ยเงินฝากนะครับเรามาดูกันนะเนื่องจากว่าการฝากเงินของเงินฝากออมทรัพย์ครบรอบเจ็ดสิบปีของธอสเนี่ยนะครับมันเป็นแบบ step up นะครับมันไม่ใช่ดอกเบี้ยนะครับแบบ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตลอดแคมเปญมันไม่ใช่อย่างนั้นนะมันเป็นแบบ step เป็นขั้นบันไดไปนะครับเพราะนั้นเราต้องคิดดอกเบี้ยเป็นขั้นบันไดด้วยนะครับมา เริ่มฝาก หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก นะครับ เงินต้น สองแสน บาท ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จำนวนวันนะ มัน เก้าสิบสอง วันนะครับ คำนวณละ ได้ดอกเบี้ย สามร้อยห้าสิบสองบาท แปดสิบแปด สตางค์ สเต็ปต่อมา หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ สเต็ปนี้มันปีหนึ่งเลยนะครับ เงินต้นเท่าเดิม สองแสน ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ จำนวนวัน สามร้อยหกสิบห้า วัน ดอกเบี้ยให้รับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ต่อมา หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด นะครับ เงินต้นเท่าเดิม สองแสน นะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จำนวนวันมัน เก้าสิบ วันนะครับ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มีนา ดอกเบี้ยที่ได้รับ สามร้อยสี่สิบห้า บาท ยี่สิบเอ็ด สตางค์นะครับ คราวนี้ หนึ่ง เมษายนถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกแปด นะครับ เงินต้นเท่าเดิม สองแสน แต่ดอกเบี้ยนะครับจะเป็นสเต็ป เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ จำนวนวัน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม วัน ดอกเบี้ยที่ได้รับนะครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด บาท สิบ สตางค์นะครับ รวมอัตราดอกเบี้ยนะครับ ตลอดนะครับปีตลอดทั้งแคมเปญนะครับ เก้าพันแปดร้อยสิบเก้า บาท สิบแปด สตางค์นะครับ เก้าพันแปดร้อยสิบเก้า บาท สิบแปด สตางค์นะ หักภาษีนะที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หักไป หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง บาท แปดสิบแปด สตางค์นะครับ ได้ดอกเบี้ยสุทธิ แปดพันสามร้อยสี่สิบหก บาท สามสิบ สตางค์นะครับ เงินต้น สองแสน บาท ดอกเบี้ย แปดพันสามร้อยสี่สิบหก บาท สามสิบ สตางค์นะครับ รวมเป็นแปด รวมเป็น สองแสนแปดพันสามร้อยสี่สิบหก บาท สามสิบ สตางค์นะครับ ได้รับไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะ ใครมีคำถามอะไรหรืออยากให้ คำนวณนะครับ อัตราดอกเบี้ยเงินต้นนะครับ อย่างไรนะ ลองพิมพ์มาเดี๋ยวผมตอบคำถามทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับ และเดี๋ยวคำนวณให้นะ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ซีรีส์เรายังมีอีกมากมายนะครับ ติดตามรับชมกันได้เลย ก่อนจากกันนะครับ แนะนำความรู้เกี่ยวกับการลงทุนกันเล็กน้อยนะครับ การลงทุนมีหลากหลายประเภทนะครับ ตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงสูงนะครับ ความเสี่ยงต่ำผลตอบแทน อัตราผลตอบแทนก็จะต่ำลงนะครับ จะน้อยไม่เยอะ แต่ถ้าความเสี่ยงสูงขึ้น อัตราผลตอบแทนที่ทำได้มันก็สูงตามเหมือนกันนะครับ อาจจะได้ผลตอบแทนถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับ บางทีบางที่นะครับ บางจุดการลงทุนนะครับ บางตัว อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่า มีอะไรบ้างนะครับ ที่ให้ลงทุน หนึ่งนะครับ ตราสารหนี้หรือการลงทุนระยะสั้น ตราสารหนี้เนี่ยจะออกนะครับ ไม่เกินประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ ไม่เกินปีหนึ่ง ให้อัตราผลตอบแทนอยู่โดยประมาณคือ ส องถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็บเป็นตราสารหนี้ที่อัตราผลตอบแทนดีกว่าเงินฝากนะครับเล็กน้อยดีกว่าเงินฝากประจำเล็กน้อยนะครับประโยชน์ของตราสารหนี้คือ หนึ่ง ความเสี่ยงต่ำปลอดภัยเงินต้นไม่หายแน่นอนแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็นตราสารหนี้ของรัฐบาลนะครับมันก็จะเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นการลงทุนนะเป็นการฝึกซ้อมการลงทุนในระดับหนึ่งนะครับแต่แน่นอนแหละว่าตราสารหนี้เนี่ยระยะสั้นแม้จะไม่ไม่ถึงปีแต่ก็มีสภาพคล่องที่ค่อนข้างต่ำนะ จะใช้เวลาขายนะครับ นานนะถ้าเกิดแบบเราไม่อยากจะรอ ไม่อยากจะรอให้ครบปีจะขายเลยเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะหาคนซื้อยากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในหากภาวะเงินเฟ้อสูงอัตราผลตอบแทนที่แท้จริงก็จะลดลงนะ มูลค่าก็จะน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เรื่องความผันผวนของอัตราดอกเบี้ย หากอัตราดอกเบี้ยปรับสูงขึ้นตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าลดลงนะถ้าดอกเบี้ยต่ำตราสารหนี้ก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นนั่นเองนะครับเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาลเป็นรูปแบบการลงทุนตราสารหนี้ชนิดหนึ่งที่เป็นการลงทุนระยะยาวขึ้นก็คือมากกว่าหนึ่งปีแน่นอน แล้วก็แน่นอนหลักความเสี่ยงเนี่ยต่ำเช่นเดียวกันนะครับแต่อัตราการขายเนี่ยอาจจะสภาพคล่องอาจจะต่ำนิดหนึ่งนะ เหมาะสำหรับการลงทุนที่ต้องการลงทุนแบบปลอดภัยนะครับต้องการลงทุนมากกว่าหนึ่งปีขึ้นไปแล้วก็ เป็นลงทุนความเสี่ยงที่ต่ำมากอัตราผลตอบแทนโดยประมาณจะอยู่ที่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ก็พอจะหาได้นะครับต่อมานะครับหุ้นนะหุ้นเป็นอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาแล้วนะครับหุ้นกู้เนี่ยเออไม่ใช่หุ้นกู้หุ้นนะครับผลตอบแทนที่สูงขึ้นมาซึ่งจะเป็นการลงทุนในกิจการละนะครับต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม นะถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องของอาการลงทุนใน การลงทุนในหุ้นหรือการลงทุนในกิจการจริงๆนะครับเราก็ต้องหาความรู้แต่ผลตอบแทนเนี่ยสามารถได้ถึงนะครับ แปดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถทำได้ในบางกิจการนะครับ มีความผันผวนสูงเหมือนกันนะครับเพราะถ้าบางกิจการเนี่ยผลตอบแทน สามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นก็มีนะบางกิจการผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีบางตอบแทนผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับมันก็ต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับเลือกลงทุนได้อิสระนะดูว่ากิจการนั้นเขาทำอะไรนะครับแล้วก็ มีความผันผวนสูงอย่างที่บอกไว้ราคาหุ้นมีปัจจัยหลากหลายอย่างนะครับในการ ทำให้หุ้นขึ้นหุ้นลงเพราะฉะนั้นมันต้องเลือกนะครับเฟ้นหุ้นแข็งแกร่งหุ้นเติบโตนะครับหุ้นที่ฟื้นตัวเร็วแล้วก็หุ้นในช่วงเวลานั้นมันก็เลยต้องอาศัยความรู้นิดนึงนะความเสี่ยงเนี่ยระดับความเสี่ยงเนี่ยอันดับระดับสูงเหมือนกัน นะครับ ต่อมานะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ อาจจะเป็นลงทุนแบบ ปล่อยเช่านะครับ หรือลงทุนแล้วรีโนเวทขายนะครับ ก็สามารถทำได้ สามารถให้ผลตอบแทนสูงเทียบเท่ากับหุ้นหุ้นเลยก็ได้นะครับ ถือไว้นะถ้าเลือกดีๆ เลือกอสังหาริมทรัพย์ในโซนทำเลที่ดีเนี่ยถือไว้ก็มีอัตราผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นนะ อย่างเช่นเราปล่อยเช่าเนี่ยมันได้ผลตอบแทนระดับหนึ่งแล้ว และถ้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มัน work มันดีในแต่ละปีเนี่ยอัตราที่ดินมันจะขยับขึ้น เท่ากับว่ามูลค่าที่เราลงทุนไปมันจะเพิ่มสูงขึ้นด้วย ทั้งๆที่ได้รับตัวค่าเช่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ขายนะขายก็ได้กำไรดีนะครับ แต่แค่ว่าในส่วนของความเสี่ยงมันต้องใช้เงินทุนมากในการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับ เป็นเป็นหลังๆเนี่ยนะครับ มันต้องใช้เงินทุนเป็นเงินก้อนเยอะ แล้วก็การขายเนี่ยไม่ใช่ขายง่ายๆนะ มันไม่ใช่แบบขายวันสองวันแล้วจะได้อะไรเงี้ย มันต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่ง และถ้าอยู่ในทำเลที่ไม่ดีอาจจะขายไม่ได้ภายใน หกเจ็ด เดือนก็มีมาแล้วนะครับ